สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมธ ธเนศสิริพงศ์ครับ ส่วนตัวผมมีประสบการณ์ลงทุนสัก ยี่สิบ ปีแล้วครับ วันนี้ก็มาแชร์ความรู้นะครับ เรื่องเล่นหุ้นสาย Robot Trade ทำไมต้องถือหุ้นให้ได้ ยี่สิบห้า ตัวขึ้นไปนะครับ อย่างแรกเลยต้องบอกก่อนว่าสาย Robot Trade เนี่ยเป็นการใช้สถิติและคณิตศาสตร์ในการบริหารความเสี่ยงต่างจาก วี ไอ นะคำว่าใช้คณิตศาสตร์และ สถิติในการบริหารความเสี่ยงอย่างนี้ครับ ก็คือว่า สาย Robot Trade เนี่ยจะมีการทำทดสอบเนาะ ย้อนหลังไปว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อขายด้วย งบการเงินแบบนี้ ราคากราฟแบบนี้ พฤติกรรมต่างชาติแบบนี้ นึกออกไหมสุขภาพทางการเงินเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเราซื้อขายไปเรื่อยๆเนี่ยโดยเฉลี่ยสังเกตนะมันจะมีทั้งตัวกำไรตัวขาดทุนนะโดยสถิติเนาะ เนี่ย เนี่ยมีทั้งกำไรทั้งขาดทุนถัวกันไปเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเน็ตออกมาเนี่ยมันได้กำไรมากกว่าขาดทุนสังเกตไหมเห็นไหม กลายเป็นว่าพอร์ตสามเดือนบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าบวกสี่ หกเดือนบวก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าทั้ง ขาขึ้นและขาลงสุดท้ายก็พอร์ตก็บวกเหมือนกัน ซึ่งก็มีทั้งช่วงที่เวลาที่ขาดทุนเห็นไหม แล้วก็มีทั้งช่วงเวลาที่กำไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันใช้ หลักการสถิติ เออแต่ต่างจาก วี ไอ นะเพราะว่า วี ไอ เนี่ยเราจะไปเข้าใจเนื้อธุรกิจวิเคราะห์ความลดความเสี่ยงโดยการเข้าใจเนื้อธุรกิจ อ่าเห็นไหมนี่คือความแตกต่างก่อนนะอย่างแรกนะเมื่อมันเป็นสถิติและคณิตศาสตร์และ มันจึงเกิดข้อที่สองหมายความว่าถ้าเราซื้อหุ้นน้อยซื้อน้อยกว่า ยี่สิบห้า ตัว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดูสถิติเนาะอย่างอย่างล่าสุดเนี่ยเราใครซื้อ iNet กำไรตัวหนึ่ง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใครซื้อ F Smart กำไร สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ประเด็นก็คือว่าเรามันก็มีทั้งกำไรทั้งขาดทุน ถ้าเรามาเลือกซื้อตัวเดียวเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะกำไรตัวไหนมันจะขาดทุนเราจึงซื้อให้ได้เยอะตัวเข้าไว้ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนเป็นไปตามสถิติได้ไหมเออซื้อให้ได้สักยี่สิบห้าตัวขึ้นไปเพื่อได้ผลตอบแทนเป็นไปตามสถิตินะ เอออันนี้นะ ข้อที่สองนะครับ อย่างที่สามก็คือการซื้อหุ้นยี่สิบห้าตัวขึ้นไปเนี่ยทำให้ความผันผวนของผลตอบแทนต่ำอ่าและโอกาสหมดตัวหรือพอร์ตแตกก็น้อยลงไปด้วยผมให้ดูนะอันนี้เป็น ผมทำมาสอง อ่าสองกราฟนะครับกราฟบนกับกราฟล่างเนี่ยเราซื้อหุ้นตัวเดียวกันซื้อราคาเดียวกันขายราคาเดียวกัน นะครับ วันเวลาเดียวกันหมดเลยสิ่งที่แตกต่างกันมีเพียงสิ่งเดียวคือพอร์ตบนเนี่ยนะครับเราซื้อหุ้นครั้งละยี่สิบตัวพอร์ตล่างซื้อหุ้นครั้งละห้าสิบตัวอันนี้ให้ดูนะ สังเกตว่าสตาร์ทเงินเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทกราฟแนวตั้งคือ หนึ่งหมื่น บาทนะแล้วก็ผ่านไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกราฟด้านบนเนี่ยนะครับความผันผวนเนี่ยพอร์ตเนี่ยเขาเวลากำไรเนี่ยเขาขึ้นไปถึง สองหมื่นห้าพัน แต่ในขณะที่พอร์ตด้านล่างเนี่ย ต่ำกว่า สองหมื่น ก็คือและเช่นเดียวกันพอร์ตบนเนี่ย ช่วงที่เงินหายไปเนี่ยมันก็ต่ำกว่า สามพัน บาทใช่ไหมแต่พอร์ตล่างเนี่ยพอร์ตก็ต่ำกว่า ไม่เกิน แปดพัน อ่ะนึกออกไหม คือให้เห็นเลยว่าข้างบนเนี่ยเวลาเราซื้อจำนวนหุ้นน้อยๆเนี่ย ความผันผวนของพอร์ตก็รุนแรง เห็นไหมกำไรกำไรมากขาดทุนขาดทุนมากนึกออกไหมแต่เวลาเราซื้อยี่สิบห้าตัวขึ้นไปเนี่ยมันก็แบบโอ้จะแบบเสี่ยงต่ำลงอ่ะอ่าอันนี้ให้ดูนะ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือว่าเมื่อมันป้องกันพอร์ตแตกยังไง เมื่อ ช็อตที่ดวงตกเนี่ย พอเงินมันเหลือน้อยมากๆเนี่ย มันกู้พอร์ตไม่ได้ คือเมื่อเวลาผ่านมาเราสังเกตว่า พอเราเงินเหลือน้อยเกินไปอ่ะ การที่เราจะชนะแล้วก็กู้เงินคืนมาหรือแก้ไขพอร์ตมันทำได้ยาก ทำให้พอร์ตไม่ไม่สามารถกลับมา new high ได้ อันนี้คือกราฟบนนะ แต่ในขณะที่กราฟล่างเนี่ย สุดท้ายเนี่ยสามารถพอร์ตกลับมา new high ได้ ทั้งๆที่สองตัวเนี้ยซื้อหุ้นตัวเดียวกัน ซื้อราคาเดียวกัน ขายราคาเดียวกัน ต่างกันตรงที่ว่า จำนวนเงินที่ซื้อแค่นั้นเอง เห็นไหมในหุ้นแต่ละตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่า เออ ข้อที่สามเนี่ยมันเลยสำคัญ ซึ่งหลักการนี้เหมาะสำหรับนักลงทุนระยะยาวที่ต้องการบริหารความเสี่ยงระยะยาวนะครับ ต้องการเกษียณด้วยการลงทุน คือเราไม่อยากเครียด ผมยอมรับว่าคนที่อายุน้อยเนี่ยเริ่มต้นลงทุนเนี่ยมีโอกาสที่จะโฟกัสครับ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนมากๆ แต่ในระยะยาวเนี่ยผมเชื่อว่าเราต้องอยากได้ คือเรานึกนะ ถ้าเราเกษียณไปแล้วเรามีรายได้จากการลงทุนเพื่อการเลี้ยงชีพเนี่ย เราต้องเราต้องอยากให้พอร์ตเราเสถียรที่สุดนึกออกไหมไม่ได้อยากให้พอร์ตเราแบบผันผวนกำไรขาดทุนไม่ไม่รวยก็จนไปเลยยังไม่เอาแล้ว เพราะว่าถ้าเราคิดดูว่าถ้าการลงทุนมันเป็นรายได้เพียงแหล่งเดียวของเราอะเราต้องอยากให้มัน stable ที่สุดและ generate income ให้เราเรื่อยๆ มันเหมือนกับ แนวคิดของตัวตัว TRADEMAN ที่เราใช้หลักการของ Robot Trade นั่นแหละในการสแกนมาเป็นหุ้นกำไรขาขึ้นหุ้นกำไรขาลงอ่ะ ซึ่งก็ต้องต้องจำเป็นต้องซื้อหุ้น ยี่สิบห้า ตัวขึ้นไปนะ แล้วก็ถ้ายิ่งแบ่งเป็นพอร์ตขาขึ้นกับพอร์ตขาลงได้เนี่ย เพื่อที่ว่าถ้าเกิดว่าเวลาตลาดหุ้นแย่เนี่ยพอร์ตขาลงจะกำไร เวลาตลาดหุ้นขึ้นเนี่ย ตลาดขาขึ้นจะกำไรนะครับอ่าเสร็จแล้วพอ balance สองพอร์ตจริงๆแล้วเนี่ยในระยะยาวเนี่ย เราอยากให้ผลตอบแทนอ่ะ มันสังเกตว่าสามเดือนเนี่ยพอร์ตล่างกำไร ศูนย์จุดสองห้า สามเดือนพอร์ตขาขึ้นกำไรห้าคือพอผลตอบแทนมาบวกกันแล้วจริงๆอ่ะมันก็ยังได้กำไรอยู่ อันนี้เป็นเจตนาของการ hedging balance port เพื่อให้เกิดความเสถียรของกำไร ซึ่ง เราจำเป็นต้องซื้อหุ้น ให้ได้ ยี่สิบห้า ตัวขึ้นไป ก็ เป็นความรู้ด้วยแต่สำหรับใครที่ใช้บริการตัวตัว TRADEMAN อยู่นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เราซื้อหุ้นให้ได้ ยี่สิบ ตัวขึ้นไปอ่ะ อ่ายิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งก็ยิ่งเสี่ยงต่ำเอาอย่างนี้ดีกว่าความ stable ความเสถียรนะก็ยิ่งดี แต่ในขณะเดียวกันอ่ะเมื่อเราแปลผลออกมาแล้วเนี่ยไอ้ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมอ่ะมันก็ทำให้เราเห็นว่า ด้วยหลักการแปลผลถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมตัวนี้มันมีความแม่นยำระดับหนึ่งเห็นไหมมันมีสถิติมี stable ของมันอยู่เนาะ ก็ลองเอาไป apply ไปประยุกต์ใช้ดูแล้วครับ โอเคครับ สวัสดีครับ